นักเรียนโรงเรียนวัดวังสวรรค์ประชาบำรุงจังหวัดสุโขทัยนะคะ ออกสเต็ปท่าออกกำลังกายโดนใจกรรมการค่ะทำให้ได้รับรางวัลต้นแบบกายบริหารหน้าเสาธง 2 ปีซ้อนของกรมพละศึกษาค่ะ โรงเรียนวัดวังสวรรค์ประชาบำรุงจังหวัดสุโขทัยคว้ารางวัลที่ 4 ในการประกวดต้นแบบบริหารกายหน้าเสาธงประจำปี 2566 หลังจากเมื่อปีที่ผ่านมาได้รางวัลที่ 3 ถือเป็นความภาคภูมิใจที่ยังคงชิงรางวัลมาได้ 2 สมัยซ้อน และที่ได้มากไปกว่านั้นก็คือความมีระเบียบวินัย ความอดทน ตลอดจนความสามัคคีมีน้ำหนึ่งใจเดียวกันของนักเรียน ที่กว่าจะได้รางวัลต้องแลกมาด้วยความขยัน อดทนฝึกซ้อม ความตั้งใจ ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นำไปสู่การมีสมรรถภาพทางกายที่ดีของนักเรียน
โรงเรียนของเราเนี่ยนักเรียนก็จะได้มีการออกกำลังกาย เราก็จะมีตัวแทนนำแล้วก็เต้นออกกำลังกายหน้าเสาธงเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตของร่างกาย แล้วก็ช่วยในการให้นักเรียนเนี่ย มี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่แจ่มใส จะทำให้เขาเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วโรงเรียนก็เลยไปเห็นของกรมพละศึกษา ซึ่งได้จัดทำโครงการพัฒนาส่งเสริมสุขภาพและสมรรถภาพทางกายด้วยการวิทยาศาสตร์การกีฬา เราก็เลย ส่งนักเรียนเข้าประกวด
การประกวดต้นแบบบริหารกายหน้าเสาธงของกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยสำนักวิทยาศาสตร์การกีฬา จัดขึ้นเพื่อสนับสนุนให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยมีสุขภาพดี โดยใช้กิจกรรมการออกกำลังกายเล่นกีฬา มีวิธีการดูแลสุขภาพอย่างถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬา ไม่ทำให้เกิดการบาดเจ็บ รวมทั้งป้องกันการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นจากการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬา รวมไปถึงส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนไทยมีความรู้ความตระหนักเกี่ยวกับการออกกำลังกาย เล่นกีฬาขั้นพื้นฐาน เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะร่างกายให้แข็งแรง
อยากให้เด็กเนี่ยออกกำลังกายอย่างถูกวิธีถูกสุขลักษณะท่วงทีวาจาการเคลื่อนไหว ให้ถูกตามหลัก คราวนี้ก็มีโครงการดีๆของกรมพละเนี่ยประชาสัมพันธ์การรับสมัครมา ซึ่งเนี่ยเราส่งเสริมการออกกำลังกายทุกเย็นอยู่แล้ว เราก็มา นั่นเด็กมาร์กเด็กที่สนใจ ก็เลยก่อมาเกิดกลุ่มเล็กๆที่พัฒนาฝีมืออย่างถูกต้องและสามารถนำไปแข่งขันได้ ก็จะเป็นเด็กๆกลุ่มที่เห็นเนี่ยค่ะ
เด็กชายธนโชติเพ็งม่วง หนึ่งในสมาชิกทีมการประกวดต้นแบบบริหารกายหน้าเสาธง โรงเรียนวัดวังสวรรค์ประชาบำรุงจังหวัดสุโขทัยบอกว่า ได้ฝึกซ้อมเต้นกายบริหารมานานตลอดเทอม โดยใช้เวลาว่างช่วงพักกลางวัน และในช่วงเย็นทุกวัน รู้สึกดีใจมีความตั้งใจฝึกซ้อมให้ประสบผลสำเร็จ แม้จะไม่ได้คว้าแชมป์ที่1 แต่ตนและเพื่อนๆก็ทำเต็มที่ และมองว่ากิจกรรมนี้แม้ว่าจะไม่ได้คว้าแชมป์มาครอง แต่ก็ได้รางวัลชีวิต คือรางวัลจากการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอไม่เจ็บป่วย ส่งผลให้ร่างกายแข็งแรง ที่สำคัญยังหุ่นดีขึ้นด้วย
คือเห็นแบบ มีบางคนผู้ชายก็เต้นได้อยากมาลองเต้นครับ เมื่อก่อนผมแบบ ร่างกายแบบอ้วนครับ ช่วงนี้ร่างกายดีขึ้นครับแบบบุคลิกดีขึ้นครับ
เช่นเดียวกับเด็กหญิงณัฐธิดานกพ่วงและเพื่อนๆในทีมบอกว่า ดีใจที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมทีมแข่งขัน ขอบคุณทุกภาคส่วนที่เปิดโอกาสและสนับสนุนให้มีกิจกรรมดีๆสำหรับเด็ก ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากขึ้น ฝึกการทำงานเป็นทีม ได้พูดคุยกับเพื่อนๆ และรู้จักแบ่งเวลา มีความรับผิดชอบมากขึ้น ทั้งเวลาเรียน เวลาฝึกซ้อม เวลาพักผ่อน ที่สำคัญ รู้จักความอดทน เพื่อให้งานออกมาประสบผลสำเร็จ
เพราะว่าอยาก พักช่วงเวลาเล่นโทรศัพท์ ตอนกลับบ้านไปก็เมื่อก่อนจับแต่โทรศัพท์อย่างเดียวเลยค่ะก็เลยอยากแบบว่าหาเวลาว่างมาทำให้เป็นประโยชน์ดีกว่าไปเล่นโทรศัพท์ค่ะ แล้วก็ที่มาเต้นเพราะว่าอยากร่างกายแข็งแรงอยากแบบว่า มีสุขภาพที่ดีเพราะว่าไม่อยากป่วยแล้วก็พอเวลาเราป่วยเราก็แบบว่าเสียเงินพ่อแม่ไปหาหมออะไรแบบนี้ค่ะ
น้องๆทีมประกวดยังจำวันแข่งขันได้ดี และรู้สึกประทับใจกับความตั้งใจของเพื่อนๆร่วมทีม และตั้งใจแข่งขันอย่างเต็มที่ พร้อมเล่าว่า การประกวดต้นแบบบริหารกายหน้าเสาธงรอบแรก มีทีมส่งคลิปเข้าประกวดมากกว่า 100 ทีม และโรงเรียนวัดวังสวรรค์จังหวัดสุโขทัยก็ได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการ ผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศ 20 ทีม กระทั่งสามารถคว้ารางวัลอันดับ 4 มาครอง
คือทางโรงเรียนของเรานะคะ คือส่งเสริมกิจกรรมออกกำลังกายกันทุกเย็นค่ะ แล้วครูประวิทย์ทองมนนะคะ ได้เห็นข่าวว่ามีการเข้าร่วมกิจกรรมการบริหารกายหน้าเสาธงครูประวิทย์ทองมนเลยคัดเลือกพวกเรามาเป็นตัวแทนการแข่งขันค่ะผอ.ก็สนับสนุนด้วยค่ะ แล้วก็ทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยนายมนูผู้ประเสริฐก็ส่งเสริมสนับสนุนงบประมาณและการเดินทางค่ะ
การแข่งขันต้นแบบบริหารกายหน้าเสาธงจัดขึ้นต่อเนื่องทุกๆปี เพื่อกระตุ้นให้เด็กและเยาวชนในโรงเรียนต่างๆทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ได้มีการตื่นตัว ตระหนักถึงความสำคัญของการออกกำลังกายด้วยการบริหารกายในตอนเช้า รวมไปถึงการฝึกซ้อม และการส่งทีมเข้าร่วมการประกวด เพื่อเป็นการสร้างประสบการณ์เรียนรู้ให้กับเด็กนักเรียน อีกทั้งยังเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับนักเรียนด้วย